สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะขอมาต่อเป็นการสปอยสำหรับซีรีส์เรื่อง Hometown cha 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 นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทำการสปอย EP 1 ไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ช่องเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสปอย EP 2 กันนะคะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากฟังสปอยเนี่ยก็คือแบบอยากขอดูก่อนเนี่ยก็อย่าเพิ่งดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสปอยมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ โอเคนะคะสำหรับ EP 2 เนี่ยเรื่องก็เริ่มมาจากพระเอกนะคะ ก็ได้พานางเอกเนี่ยมาดูสถานที่เปิดคลินิกทำฟัน ซึ่งที่เนี่ยก็มีแค่ที่เดียวนะคะ แล้วนางเอกเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้เลือกเลย จากนั้นเนี่ยพระเอกนะคะก็ได้พานางเอกเนี่ยไปดูบ้าน แต่ว่านางเอกเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบสไตล์บ้านนะคะ ก็คือบ้านน่ะเป็นแบบผนังก็เป็นลายดอกไม้สีเหลืองสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ นางเอกก็แบบไม่ชอบ ก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยแบบเปลี่ยนให้หน่อย ซึ่งนางเอกเนี่ยก็แบบร่ายยาวมากนะคะ เกี่ยวกับแบบผนังจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้อะไรต่างๆนะคะ ก็แบบสไตล์ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็พูดไปประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าพระเอกเนี่ยก็บอกว่าแค่จะทาผนังให้สีขาวให้แค่นี้ก็จบนะคะ พระเอกก็เลยแบบเดินออกไป นางเอกก็เลยเดินตามนะคะ แล้วนางเอกก็พานางเอกพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ได้ไปหาเถ้าแก่ร้านปลานะคะ แล้วนางเอกเนี่ยก็ไปหาว่าเถ้าแก่กับพระเอกเป็นพวกต้มตุ๋นเธอนะคะ เพราะว่าที่ที่พระเอกพานางเอกไปดูเนี่ยก็มีแต่ที่ที่เป็นชื่อของเถ้าแก่ เถ้าแก่เนี่ยก็เลยแบบเอาบัตรนะคะที่บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้นำชุมชนให้นางเอกดูนะคะ ว่าเธอเนี่ยไม่มีทางเป็นนักต้มตุ๋นแน่ๆ ส่วนพระเอกนะคะเนี่ยก็เป็นหัวหน้าฮงแล้วก็เป็นหัวหน้าฮงแบบที่ทุกคนเรียกจริงๆ พระเอกนะคะกลัวแบบนางเอกคิดว่ายังเป็นพวกต้มตุ๋นอยู่ ก็เลยให้นางเอกเนี่ยลอง search ดูราคาในท้องตลาดดูซิว่าตึกประมาณเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าที่ที่ พระเอกกับเถ้าแก่เนี่ยให้นางเอกเช่าเนี่ยก็คือถูกมากๆแล้วนะคะ นางเอกเนี่ยก็เลยแบบ ดูนะคะ แล้วก็สรุปว่าก็คือมันถูกจริงๆ นางเอกก็เลยยอมเซ็นสัญญาเช่านะคะ ทีนี้นะคะพระเอกเนี่ยก็แบบเดินตามนางเอกเดินไปเรื่อยๆเลยนางเอกก็เริ่มแบบสงสัยว่าพระเอกมาเดินตามทำไมนะคะ ซึ่งพระเอกอะเดินตามเพราะว่าจะไปเรียกร้องเงินค่านายหน้านะคะ นางเอกก็เลยแบบยอมจ่ายให้ ซึ่งพระเอกก็บอกนะคะว่าต่อไปเนี่ยจะต้องเก็บค่าตกแต่งห้องด้วย นางเอกก็เลยบอกไปว่าไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะมาตกแต่งห้องให้ก็ได้นะ แบบ ประมาณว่าพระเอกอะเป็นใครจะอยู่ดีๆจะมาตกแต่งห้องให้อย่างนี้ นะคะ แล้วทีเนี้ย แล้วเธอก็ยังบอกนะคะว่าเอกเธอเป็นคนหัวสูงมาก เพราะว่าแบบชอบอะไรเนี่ยต้องแบบดีที่สุด ต้องแบบเป็นช่างที่ดีที่สุดประมาณนี้นะคะ แล้วอยู่ดีๆพระเอกก็แบบโชว์บัตรให้นางเอกดูนะคะ ซึ่งบัตรเป็นกระเป๋าแล้วก็คือยาวเยอะมากนะคะ ซึ่งเป็นบัตรเนี่ยที่เขาเชี่ยวชาญงานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานปูนงานท่องานคอนกรีตอะไรนะคะ เขาก็คือมีบัตรความเชี่ยวชาญทั้งหมดเลย ซึ่งเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่พระเอกนะคะแบบทำงานหลายๆอย่างในหมู่บ้านนั่นเอง นะคะ ซึ่งเนี่ย ก็คือแบบพระเอกอะก็คือแบบเป็นคนพิลึกคนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอะแบบอีกแอบคิดนะว่าพระเอกมันต้องแบบเป็นอาชีพอะไรสักอย่างอะ ไม่อย่างนั้นนะคะทำไมถึงต้องแบบทำทุกแบบอาชีพเลยแบบในหมู่บ้านอย่างนี้นะคะ น่าจะต้องมีเหตุผล ซึ่งน่าจะรู้ในตอนต่อไปแหละ เราคิดว่านะคะ ติดตามกันดูได้ แล้วทีนี้นะคะนางเอกเนี่ยก็แบบว่าให้เพื่อนนะคะมาช่วยเก็บของที่โซล เพราะว่าเธอเนี่ยก็จะย้ายของไปกงจีนวันมะรืนนี้นะคะ ซึ่งเพื่อนนางเอกเนี่ยก็แบบไม่ค่อยอยากให้ไป เพราะว่าก็มีเพื่อนกัน2คน แล้วก็แบบพากันร้องไห้นะคะ กอดกันร้องไห้ออกมา แล้วทีนี้นะคะ ก็ภาพก็ตัดมาที่นางเอกเนี่ยเดินทางมาถึงกงจิน ซึ่งตอนที่นางเอกกำลังขนของเข้าบ้านเนี่ย ชาวบ้านก็มามุงดูนะคะ ว่าเธอเนี่ยขนของเข้าบ้าน ชาวบ้านเนี่ยก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ไปแนะนำตัวกับนางเอกนะคะ ซึ่งชาวบ้านที่มายืนดูเนี่ยก็มี เจ้าของคาเฟ่นั่นแหละ แล้วก็คนสอนเธอที่ควักไส้ปลาหมึกอะค่ะ คุณยายที่ต่างสอนเธอควักไส้ปลาหมึกใน EP 1 นั่นเอง ซึ่งพระเอกนะคะก็ได้มาหานางเอกเพื่อที่จะมาให้นางเอกเนี่ยยืนยันบัญชีผู้ย้ายเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือยืนยันตัวตนในหมู่บ้านนะว่านางเอกย้ายเข้ามาอยู่จริงๆนะคะ แล้วก็มาตรวจดูบ้าน แล้วพระเอกนะคะก็ได้มาแจ้งถึงกฎต่างๆของหมู่บ้าน แล้วก็ได้แจ้งรหัสล็อกประตูนะคะ แต่ว่าซึ่งรหัสนั้นก็เป็นวันเกิดของพระเอก นางเอกเขาก็เลยแบบคิดพระเอกบอกว่าคิดไม่ออกก็เลยตั้งเป็นรหัสเหมือนบ้านตัวเอง นางเอกเลยถามว่าพระเอกเนี่ยพอจะแบบมีร้านกาแฟ ที่รสชาติพอใช้ได้ไหมนะคะ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าที่ที่ใกล้คลินิกที่สุดเนี่ยก็มีแต่คาเฟ่ที่นางเอกไปวันก่อน ซึ่งนางเอกก็บอกว่ามันไม่อร่อยนะคะ พระเอกก็บอกว่าให้ลองไปดูนะคะ ให้ลองไปใหม่ดูอาจจะอร่อยขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่ามีบางวันใช่ไหมคะที่พระเอกเขาก็จะไป ชงกาแฟแทนเจ้าของร้านนะคะ ซึ่งนี่แหละที่พระเอกบอกว่าให้ไปใหม่ก็น่าจะไปลองชิมฝีมือเขาดูนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะนางเอกเนี่ยก็ได้ออกมาวิ่งออกกำลังกาย ซึ่งขณะวิ่งอยู่เนี่ยก็เจอคุณยาย3คนนะคะ ซึ่งคุณยาย3คนนั้นน่ะก็คือคนที่สอนนางเอกควักไส้ปลาหมึกวันนั้นนั่นแหละค่ะ ก็เลยได้พากันแบบมาพูดเรื่องนางเอกนะคะ ว่าจะมาเปิดคลินิกทำฟันที่นี่ตามประสาคุณยายที่นู่นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เจอนางเอกวิ่งผ่านมาพอดีทีนี้ คุณยายต่างก็พากันพูดว่าแบบทำไมนางเอกถึงแบบใส่เสื้อเอวลอยออกมาวิ่งเนี่ยนะคะ มันแบบวิปริตคนเห็นเนื้อหนังหมดน่าอายประมาณนี้นะคะ แบบคือในหนังอ่ะคือในซีรีส์นะคะ ก็คือนางเอกเขาใส่เสื้อเอวลอยแล้วก็กางเกงเลกกิ้งประมาณนี้นะคะ แบบ คุณยายก็บอกว่าแบบไม่เหมาะสมประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยก็ตัดมาที่พระเอกเนี่ยได้มาทาสีให้คลินิกนางเอกนะคะ ซึ่งนางเอกก็ได้แวะมาดูคลินิกแต่ว่าก็ไม่เจอพระเอกนะคะ ซึ่งวิวที่คลินิกก็คือสวยมากเลยนะคะ ซึ่งมาก็ไม่เจอพระเอกนั่นแหละ เพราะว่าพระเอกทาสีเสร็จแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยก็คุณยาย3คนน่ะก็ไปรอพระเอกที่บ้านนะคะ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็กำลังทำสบู่ คุณยายก็แบบต่างขอสบู่จากพระเอก เพราะว่าแบบทำงานควักไส้ปลาหมึกเนี่ยก็คือเหม็นกลิ่นปลาหมึกมากเลย ก็เลยขอกัน5ก้อน10ก้อนประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ คุณยายก็แบบพากันพูดถึงนางเอกว่าแบบเล่าให้พระเอกฟังนะคะ ว่าแบบเจอนางเอกอะใส่เสื้อเอวลอยแล้วก็กางเกงที่รัดรูปวิ่งอยู่บนถนนทำไมไม่อายคนอื่นประมาณนี้ พระเอกก็เลยบอกว่าก็เขาก็ใส่กันเยอะแยะนะคะ ซึ่งหลังจากพระเอกพูดคำนี้ออกมา คุณยายเนี่ยก็แบบพากันมองแปลกๆนะคะ มองแบบ เอ๊ะทำไมแบบเด็กสมัยนี้คิดแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งพระเอกก็แบบพยายามเปลี่ยนเรื่องชวนคุยไปเรื่องต่างๆนานานะคะ แล้วทีนี้ก็ตัดมาที่บ้านของนางเอกนะคะ ซึ่งผู้นำหมู่บ้านเนี่ยก็มาหานางเอก แล้วก็บอกว่าอุ้ยบ้านสวยมาก หลังจากที่พระเอกมาทาสีให้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือบ้านสวยขึ้นมากนะคะ แล้วที่ผู้นำหมู่บ้านมานะคะ ก็มาเพื่อเชิญนางเอกเนี่ยไปงานเลี้ยงผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งที่แรกนางเอกก็ไม่อยากไปนะคะ แบบว่าเธอก็แบบต้องดูคิวงานอะไรก่อนประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเธอไม่อยากไป แต่ว่าทีเนี้ยผู้นำหมู่บ้านก็เลยบอกว่าไปก็ดีนะ เพราะว่าจะได้ไปแบบโฆษณาคลินิกด้วย นางเอกก็เลยแบบยอมตัดสินใจไปนะคะ ซึ่งพอถึงวันงานนะคะ นางเอกก็มาถึงงานเลี้ยง แล้วก็มาเจอพระเอกพอดี พระเอกเนี่ยก็เอากล้องถ่ายรูปมาด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะมาถ่ายบรรยากาศในงานนี่แหละ นางเอกนะคะ ก็มีคุณยายเรียกให้ไปนั่งด้วย นางเอกก็เลยไปนั่งกับคุณยายนะคะ ซึ่งคุณยายก็เป็นคุณยายที่เคยควักไส้ปลาหมึกด้วยกันอีกนั่นแหละ คุณยายนะคะ ก็แบบต้อนรับอย่างดีชวนคุยแบบดีมากเลยนะคะ คุณยายก็เลยแบบห่อกิมจิให้นางเอกลองชิม ซึ่งคุณยายก็ใช้มือตัวเองอะค่ะหยิบกิมจิอะไรต่างๆ นางเอกก็มอง ก็เหมือนว่าเธอจะแบบว่าไม่ชอบที่แบบใช้มืออะไรอย่างงี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเธอเป็นหมอด้วย เธอก็เลยแบบรักความสะอาดนะคะ ซึ่งก็เธอก็แบบไม่ยอมกิน แล้วก็เอาช้อนมาตักแล้วก็วางไว้นะคะ เธอก็ไม่ยอมกิน คุณยายก็เลยแบบไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบอุตส่าห์ทำให้แต่ไม่ยอมกินประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ผู้นำชุมชนเนี่ยก็แบบมาหาเธอนะคะ แล้วความที่ว่าบ้านเช่าแล้วก็ถามว่าแบบบ้านเช่าอ่ะมีตรงไหนมีปัญหาไหมเธอก็แบบมีปัญหาเยอะมากนะคะ อันดับแรกคือแบบกระเบื้องมันร้าวต้องไปเปลี่ยนให้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ มุ้งลวดเป็นรูทำให้ยุงเข้ามา มีกลิ่นย่างปลาเข้ามาในบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เธอแบบ ล่ายาวเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่บ้าน ซึ่งแบบทั้งเฒ่าแก่แล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นนะคะ ก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยก็แบบเรื่องมากจุกจิกประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่แบบนางเอกเรื่องมากเรื่องเยอะนะคะ ให้เปลี่ยนนู่นนั่นนี่แล้วก็หาว่าที่เนี่ยบ้านนอกนะคะนางเอกก็พูดออกมาเลยว่าที่เนี่ยบ้านนอก ชาวบ้านเนี่ยก็เลยแบบพากันลุกหนีนะคะ จากที่นั่งฟังนางเอกพูดอยู่เนี่ยก็แบบพากันลุกหนีแล้วก็ไม่คุยกับนางเอกเลย ซึ่งตอนนั้นนางเอกก็นั่งอยู่คนเดียวนะคะ แล้วเจ้าของคาเฟ่ทุกคนจำเจ้าของคาเฟ่ได้ไหม เจ้าของคาเฟ่นะคะ ก็เลยมาหานางเอก แล้วก็แบบมาคุยว่าตัวเองอ่ะเป็นนักร้องเอาซีดีมาให้ฟังนะคะ แล้วก็ พูดเกี่ยวกับแบบกว่าที่เขาจะทำเพลงได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แบบ บอกว่าโดนโกงโดนนู่นโดนนี่คือเขารักการร้องเพลงมากๆอะค่ะ เจ้าของคาเฟ่คนนี้เขาก็เล่าให้นางเอกฟัง แต่นางเอกก็เหมือนฟังผ่านๆหูแบบไม่ได้สนใจอะไรมากนะคะ แล้วอยู่ดีนะคะ ก็มีแบบเสียงจากผู้ใหญ่บ้านกงจินเนี่ยแหละ ก็ประกาศนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมางานเลี้ยง เพราะว่าก็มีเนื้อฟรีมีอาหารฟรีให้ทุกคนรีบๆมานะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะ เจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็เอาแต่เล่าเรื่องตัวเองยังไม่หยุดเลยให้นางเอกฟังนะคะ นางเอกก็เลยบอกว่าอยากไปเข้าห้องน้ำก็เลยรีบลุกหนีออกมานะคะ เพราะว่าขี้เกียจฟังเจ้าของคาเฟ่พูดนั่นแหละ แล้วก็มาเจอพระเอกพอดีนะคะ พระเอกก็เลยแบบชวนกินข้าว นะคะ พระเอกบอกให้นางเอกเนี่ยอย่าจุกจิกมากนะ เพราะว่านางเอกแบบไม่ยอมกินข้าวนะคะ บอกว่า มีแต่ฝุ่นเต็มไปหมด แล้วก็มาทำอาหารกลางฝุ่นแบบนี้มันสกปรก มันไม่สะอาดนะคะ แบบไม่อยากกินประมาณเนี้ย พระเอกก็เลยบอกว่าอย่าจุกจิกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้อยู่ดีนะคะ โทรศัพท์ของนางเอกก็มา ก็คือเพื่อนของนางเอกนั่นแหละโทรมาหาพอดีนะคะ ซึ่งแบบเสียงจากข้างนอกมันก็ดังมาก เพราะว่าแต่ละคนก็เปิดเพลงร้องเต้นกันสนุกสนานนะคะ นางเอกก็เลยหลบเข้าไปคุยโทรศัพท์ในห้อง ซึ่งห้องนั้นน่ะเหมือนเป็นห้องควบคุมเครื่องเสียงของหมู่บ้านนะคะ นางเอกก็เลยหลบเข้าไปคุยโทรศัพท์ในห้องนั้น นางเอกเนี่ยก็แบบเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังนะคะ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยนางเอกก็แบบไปเผลอกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในห้องนั้น ทำให้เพลงอะดับลำโพงที่อยู่ข้างนอกที่กำลังเต้นกันอะก็ ดับหมดเลยนะคะ แล้วเสียงของนางเอกอะมันก็ออกมาทางลำโพงก็คือพูดอะไรอะคนได้ยินหมดเลย เพราะว่าเสียงมันออกมาจากลำโพงนะคะ ด้วยความที่ว่านางเอกไปเผลอกดปุ่มนั้นนั่นเอง แล้วพอเสียงออกมาลำโพงนะคะนางเอกก็แบบเล่าเรื่องเจ้าของคาเฟ่ที่ร้องเพลงไม่ดังโดนโกงว่าแบบไม่ยอมปล่อยวางร้องเพลงก็ไม่เพราะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นการแบบนินทาเจ้าของคาเฟ่ให้เพื่อนฟังนะคะ ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนั้นแล้วก็ชาวบ้านที่ได้ยินนะคะก็แบบยืนนิ่งฟังที่นางเอกพูดนะคะพระเอกก็เลยแบบกำลังจะเข้าไปห้ามนางเอกแต่ว่าเจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็ห้ามไว้บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็เหมือนอยากฟังเหมือนกันว่านางเอกจะพูดว่าอะไรนะคะ แล้วทีนี้พอนางเอกคุยโทรศัพท์เสร็จนะคะเธอเนี่ยก็ได้เดินออกจากห้องเหมือนยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็เลยมองไปที่หน้าของเธอนะคะแล้วก็ ทุกคนก็ต่างนางเอกก็งงว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ายังไม่รู้ตัวนะคะแล้วเจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็รีบเดินหนีไป ซึ่งเจ้าของคาเฟ่นะคะก็ มานั่ง ริมน้ำนะคะที่ทำประมงอ่ะพระเอกก็เลยตามมาดูนะคะแล้วก็บอกว่าอย่าไปคิดมากเลยพระเอกก็แบบพยายามทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะชวนแบบไปหาอะไรกินไหมแก้เครียดด้วยกันแต่ว่าเจ้าของคาเฟ่ก็บอกว่าเขาอะต้องรีบไปเตรียมของให้ลูกนะคะแล้วเขาก็รีบลุกหนีไปเลยแบบไม่อยากคุยนะคะเหมือนว่าจิตใจเขาก็แบบไปแล้วนะคะประมาณนี้ นางเอกเนี่ยก็แบบไปค้นหาแล้วก็ประกาศรับสมัครผู้ช่วยทันตะนะคะเพราะว่าจะเปิดคลินิกแล้วแต่ยังไม่มีผู้ช่วยทันตะเลยแล้วเธอก็แบบรู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะแล้วก็แบบอุทานกับตัวเองว่าควรเย็บปากตัวเองได้แล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะแล้วอยู่ดีๆก็มีพัสดุมาส่งก็มีคนกดออดเธอก็ออกไปรับพัสดุซึ่งทุกคนคนที่มาส่งพัสดุก็คือจะเป็นใครไม่ได้ก็คือพระเอกนั่นแหละเพราะว่าทำทุกอย่างในหมู่บ้านนะคะ แล้วเธอก็แบบพระเอกมองเธอแบบแปลกๆมากนะคะแบบมองด้วยสายตาแปลกๆแล้วก็นางเอกก็แบบก็รู้แหละว่าที่พระเอกมองแบบนั้นก็เป็นเพราะเรื่องที่เธอหลุดเสียงออกมาพูดนินทาเจ้าของคาเฟ่นั่นแหละนะคะ พระเอกก็เลยแบบว่า บอกกับนางเอกว่าแบบทำไมต้องไปวิจารณ์เรื่องของคนอื่นคนเราคือมันแบบไม่เหมือนกันประมาณนี้นะคะก็พูดดีอยู่ประมาณนี้นางเอกก็รู้สึกผิดนะคะ แต่ว่านางเอกก็เข้ามาในห้องแล้วแบบโยนกล่องพัสดุนะลงเพราะว่ารู้สึกผิดมากแล้วหลังจากนั้นนะคะเขาก็แบบได้ยินเสียงกดกริ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็พบว่าเป็น เพื่อนของเธอมาหานั่นเอง ซึ่งนางเอกก็แบบตกใจมากว่าเพื่อนมาได้ยังไงนะคะซึ่งเพื่อนนางเอกก็มาหาแล้วก็แบบบอกว่านั่งแท็กซี่มาไกลมากที่เพื่อนนางเอกมาหานะคะก็เพราะว่าเธออกหักนะคะก็เลยมาหานางเอกแล้วก็เล่าเรื่องต่างๆว่าแบบ แฟนเธออยู่กับคนอื่นประมาณนี้นะคะนางเอกกับเพื่อนก็คุยกัน แล้วทีเนี้ยนางเอกก็เลยแบบชวนว่าถ้าอย่างนั้นไปโซลกันเลยแบบไปจัดการกับสองคนนั้น แต่ว่าเพื่อนนางเอกอะนะคะ ก็บอกว่าไม่ต้องไปแล้วก็บอกให้นางเอกอะไปลบประกาศรับสมัคร ผู้ช่วยทันตะออกซะ เพราะว่าเธอเนี่ยแหละจะมาทำงานเป็นผู้ช่วยของนางเอกเอง ซึ่งนางเอกก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าได้คนที่จะมาช่วยทำงานเป็นผู้ช่วยแล้ว แล้วก็ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเธอด้วยนะคะ แล้วเช้าต่อมานะคะ พวกเธอเนี่ยก็มาที่คลินิกเพื่อมาเริ่มทำงานนะคะ แต่ว่าบรรยากาศคือเงียบมากไม่มีใครมาเลยนะคะ ซึ่งเป็นวันเปิดคลินิกวันแรกด้วย ไม่มีใครมาแสดงความยินดี แล้วก็ไม่มีใครมาหาหมอด้วย พวกเธอนะคะก็ เลยเดินออกมานะคะ แล้วก็มาทักทายคนในหมู่บ้าน แต่ว่าทุกคนแบบไม่ชอบนางเอกนะคะ เพื่อนก็เลยแบบถามว่า นางเอกไปทำอะไรผิดพลาดมา นางเอกก็แบบรู้สึกผิดนะคะ ก็เดินก้มหน้า เอามือปิดหน้าเหมือนจะร้องไห้นะคะ พระเอกก็เห็นเข้าพอดีนะคะ ซึ่งเธอก็กลับมานะคะ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดนะให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เลยนะคะ บอกว่าเออปิดกิจการเลยแล้วกลับโซลเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครมารักษาด้วยแน่ๆนะคะ แต่ว่านางเอกเธอก็แบบ คิดอะไรไม่ออกอะค่ะ เธอก็เลยแบบออกไปวิ่ง ซึ่งนางเอกอะชอบวิ่ง ก็ไปวิ่งตอนดึกๆคนเดียวนะคะ แล้วก็ไปเจอพระเอกปั่นจักรยานอยู่พอดี พระเอกนะคะ ก็เลยเข้ามาทักทายนางเอก เข้ามาทักทายนางเอกนะคะ ซึ่ง แล้วก็เข้ามาทักทายนางเอกนะคะ ในตอนนั้นคือก็พระเอกอะก็คือทำทุกอย่างอยู่แล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็มาเจอนางเอก กำลังวิ่งอยู่นะคะ พระเอกก็เลยแบบ ก็ตักเตือนนางเอกนะคะ ว่าเอ้าทำไมมาวิ่งกลางดึกแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าให้นางเอกอะลองเปลี่ยนชุดออกกำลังกายดูบ้าง เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นมีแต่คนแก่หัวโบราณเขาแบบรับไม่ค่อยได้กับการแต่งตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งพระเอกก็แบบพูดให้กำลังใจนางเอกในเรื่องที่ผ่านมานะคะ ว่าแบบก็เข้าใจว่าคนเราไม่มีใครแบบไม่เคยนินทาคนอื่นนะคะ ก็เข้าใจทั้งนางเอกแล้วก็ ทั้งเจ้าของคาเฟ่ซึ่งนางเอกก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะมีไมค์เปิดอยู่นะคะ ก็เลยพูดไปเต็มที่ประมาณนี้พระเอกก็แบบพูดดีมากนะคะ ก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย แล้วทีเนี้ยพระเอกก็เลยถามนางเอกว่าได้แจกต๊อกเปิดกิจการไหมต๊อกก็เหมือนเป็นแบบอาหารอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบเอาไปให้คนในหมู่บ้านประมาณเนี้ย แล้วนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าแบบลืมแจกในวันเปิดคลินิกอย่างเงี้ยนะคะ เช้าต่อมาเนี่ยเธอก็เลยแบบรีบทำแจกนะคะ เธอก็ไปแจกที่ร้านผู้นำชุมชนไปแจกไปเรื่อยๆนะคะ ร้านอะไหล่ร้านขายของชำซึ่งทุกคนนะก็แบบ ไม่ค่อยชอบเธอก็ไม่อยากรับของเธอก็ทำสีหน้าแบบไม่พอใจนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ทีเนี้ยนางเอกก็มายืนที่หน้าร้านคาเฟ่เธอก็แบบลังเลนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเธอก็ไม่กล้าเอาเข้าไปให้นะคะ แล้วทีนี้เธอก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาเจอกับเด็กที่กำลังเล่นเม่นกันอยู่ เด็กสองคนนี้คือเด็กที่ฟันหลุดใน EP แรกนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กเนี่ยก็แบบฝากให้เธอเลี้ยงเม่นหน่อย เพราะว่าแม่ไม่ยอมให้เลี้ยงนะคะ เด็กก็บอก แล้วนางเอกก็บอกว่า เธอก็ไม่อยากรับไปเลี้ยงอะค่ะทุกคนก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมไม่เอาไปฝากหัวหน้าฮงล่ะประมาณเนี้ย แต่เด็กก็บอกว่าเคยเอาไปฝากแล้วหัวหน้าฮงไม่ยอมเลี้ยงให้ นางเอกก็แบบอุทานกับตัวเองเหมือนกันว่าแบบเอ้าไหนบอกว่าแบบเป็นคนดีทำไมแค่เม่นตัวเนี้ยไม่ถึงไม่ยอมเอาไปเลี้ยงประมาณนี้นะคะ แล้วนางเอกก็บอกว่าบอกกับเด็กสองคนว่าไม่สามารถเลี้ยงได้หรอกให้พวกเธอหาทางจัดการกันเอาเองแล้วเธอก็กำลังเดินหนี ซึ่งขณะที่เธอกำลังลุกเด็กก็เลยพูดว่า เด็กสองคนนะคะ ก็เลยพูดว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าหมอฟันคนนี้แม่บอกว่าเขาเป็นคนแบบไม่มีน้ำใจประมาณนี้แรงน้ำใจนะคะนางเอกได้ยินก็เลยแบบ ก็ด้วยความที่แบบโกรธนิดนึงแล้วก็แบบรู้สึกผิดนะคะ ก็เลยแบบหันกลับมาแล้วก็เลยเอาเม่นมาเลี้ยงให้น้องสองคนนั้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะ พระเอกก็มาที่ร้านคาเฟ่และด้วยความที่ว่าวันเนี้ย แล้วก็มาถามในร้านนะคะ ว่าทำไมวันนี้ถึงไม่เปิดทำการแสดง เพราะว่าเขียนติดไว้ที่หน้าร้านเลยนะคะ เจ้าของร้านก็บ่นว่า ทำไมลูกค้ากินไม่หมดก็ไม่ได้สนใจไอ้เรื่องที่ไม่เปิดทำการแสดงนะคะ ก็แค่บอกว่าวันนี้แบบ ไม่อาการไม่ค่อยดีก็เลยไม่อยากทำการแสดง แต่ที่จริงก็คือเรื่องที่โดนได้ยินนางเอกว่าให้ประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยไม่อยากเปิดทำการแสดง ซึ่งเจ้าของร้านก็ไปเก็บโต๊ะเก็บอะไรนะคะ แล้วก็บ่นว่าทำไมลูกค้ากินกาแฟไม่หมดอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ลูกสาวแกก็เลยบอกว่าก็เพราะมันไม่อร่อยไง มันถึงกินไม่หมดนะคะ แล้วทีเนี้ย เจ้าของร้านคาเฟ่ก็แบบเหมือนรู้สึกจุกเข้าไปอีกอะร้องเพลงก็ไม่ดีกาแฟก็ไม่อร่อยก็เลยแบบโทษตัวเองว่าทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดนะคะ แต่ว่าแกก็เป็นคนแบบ ยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยเขาก็แบบทำให้กลายเป็นเรื่องตลก แต่ว่าที่จริงอะก็คือรู้สึก แบบ ไม่ดีกับตัวเองนะคะ ก็เลยเดินออกไป พระเอกอะก็เลยได้ไปตักเตือนลูกสาวแกนะคะ ว่าแบบทำไมถึงพูดแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็แบบเอ้ยไอตัวลูกสาวอะค่ะ ก็แบบตัวจี๊ดอยู่ก็คือแบบ ก็เถียงพระเอกอย่างง้นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าพระเอกก็บอกด้วยดีๆนะคะ แล้วก็แบบมีหยอกล้อนางเอกก็เลยแบบ ลูกนะคะ ลูกเจ้าของคาเฟ่ก็เลยไม่แบบ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพระเอกก็ไปตักเตือน แล้วทีนี้นะคะ พระเอกเนี่ยก็แบบได้ช่วยเอาขยะค่ะไปทิ้ง แล้วพอเอาไปทิ้งก็ไปเจอกับเทปเพลงของเจ้าของคาเฟ่นะคะ เขาก็เลยเก็บไว้ เพราะว่าเจ้าของคาเฟ่นะเอาเทปไปทิ้งถังขยะนั่นเอง ซึ่งวันที่2นะคะก็ตัดภาพมานางเอกและเพื่อนนะก็มาคลินิกเหมือนเดิม พระเอกก็มาหานางเอกที่คลินิกนะคะ พระเอกบอกว่า ก็บอกให้นางเอกเนี่ยไปขอโทษชาวบ้านซะ แล้วก็ไปเข้าร่วมประชุมหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้มีประชุมหมู่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านนะคะก็กำลังนั่งพูดคุยเรื่องของเธอกันอยู่ในตอนประชุมหมู่บ้านนะคะ เธอเนี่ยก็ได้เข้ามาพอดี ชาวบ้านเนี่ยก็แบบแปลกใจว่านางเอกมาได้ยังไงนะคะ จากนั้นนะพระเอกก็ตามมานะคะ พร้อมของว่างขนมอะไรต่างๆ แบบเป็นลังเลยนะคะ พระเอกก็เลยบอกชาวบ้านนะคะ ว่านางเอกจะมาขอโทษ แล้วเนี่ยคือขนมที่นางเอกซื้อมาให้ ซึ่งจริงๆนางเอกไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยนะคะ พระเอกจัดแจงมาให้หมด แล้วนางเอกก็แบบแปลกใจว่าเอ้าฉันไปบอกตอนไหนประมาณนี้นะคะ ซึ่งชาวบ้านนะคะก็แบบกินขนมกินอะไรสนุกสนานกันนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจว่านางเอกเนี่ยซื้อมาให้ แล้วทีนี้นะคะ ผู้นำหมู่บ้านก็ได้แจ้งว่าพรุ่งนี้เป็นวันทำความสะอาดหมู่บ้าน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมอุปกรณ์อะไรมาทำความสะอาดหมู่บ้านในตอนเช้าด้วยกันนะคะ แล้วพอจบทุกคนก็แบบพากันปรบมือขอบคุณนางเอกที่เลี้ยงขนมนะคะ เหมือนว่าความสัมพันธ์ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้น ทีนี้นะคะ หลังจากแบบแยกย้ายกันหมดแล้วชาวบ้านกลับหมดนางเอกเนี่ยก็เลยแบบขอบคุณพระเอกนะคะ เพราะว่าแล้ว พระเอกก็เลยแบบขอมือนางเอกหน่อยประมาณนี้นะคะ แบบเหมือนจะเป็นฉากหวาน แต่ว่าที่จริงอ่ะพระเอกเอาบิลค่าขนมนะคะ วางลงมือนางเอกแล้วก็บอกว่าให้นางเอกอ่ะโอนค่าขนมทั้งหมดนะมาให้เขา เพราะว่าเขาเป็นแค่แบบ หมอฟันนะ เงินเดือนเยอะกว่าเขาแน่นอนทำไมเขาต้องซื้อให้ด้วยประมาณนี้นะคะ ก็เลยให้นางเอกนะโอนเงินให้เขาประมาณนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ แบบชาวบ้านทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์ออกมาทำความสะอาดหมู่บ้านเยอะแยะมากนะคะ แต่ว่านางเอกยังนอนไม่ตื่นเลยนะทุกคนหัวหน้าหมู่บ้านก็เลยไปกดออดเรียกเธอนะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอขอโดด1วัน เพราะว่าด้วยความที่แบบเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ หัวหน้าหมู่บ้านก็เหมือนแบบ ก็แบบรู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจแต่ว่าก็พูดอะไรไม่ได้นะคะ ก็แบบปล่อยให้เธอนอนต่อไปนะคะ พอเธอนอนไปเนี่ย จากนั้นก็มีเสียงออดมาอีกหนึ่งคน ใช่แล้วค่ะ คนนั้นก็คือพระเอกนั่นเอง พระเอกนะคะ ก็แบบมากดออดนางเอกก็ออกมา ทีแรกเธอก็ไม่ยอมออกมานะคะ แต่ว่าโดนเพื่อนเนี่ยถีบตกเตียง ก็เลยรีบออกมาเปิด ประตูให้กับพระเอกนะคะ แล้วเธอก็แบบเตรียมเรื่องมาอย่างดีนะ บอกพระเอกว่าเธอป่วยไม่สามารถไปได้นะคะ แล้วทีเนี้ยบังเอิญพระเอกเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมาด้วยนะคะ ก็มาวัดไข้ของเธอ ซึ่งก็พบว่าเธอไม่มีไข้เลยนะคะ นางเอกก็เหมือนไม่มีอะไรจะแก้ตัวนะคะ ก็เลยแบบยอมออกมาทำความสะอาดโดยดีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ตัดภาพมาที่คลินิกหลังจากทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนางเอกก็เปิดคลินิกปกติ ซึ่งวันนี้นะคะคลินิกของนางเอกอะก็เปิดแล้วก็มีคนไข้มา ซึ่งคนไข้เนี่ย ก็แบบงงๆว่านางเอกกับเพื่อนก็งงว่ามาทำอะไรเพราะว่าปกติไม่มีคนไข้นะคะ ซึ่งคนนั้นนะก็คือคนไข้คนแรกของคลินิกนั่นเอง ซึ่งนางเอกกับเพื่อนก็ดีใจมากนะคะ เพราะว่าแบบ ยังไม่ค่อยมีคนไข้แล้วอยู่ดีก็มีคนไข้มานั่นเอง แล้วอยู่ดีคนไข้ก็แบบเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งเยอะมากนะคะ ซึ่งจะบอกว่าคนไข้คนแรกอะที่มาเป็นเพราะว่าพระเอกอะอยากให้มาเฉยๆนะคะ เพราะว่าคนนี้เหมือนเป็นเพื่อนกับพระเอกก็คือเขาเป็นตำรวจนะคะ ที่เคยทักทายกัน แล้วก็บอกกับพระเอกว่าแบบ ก็ดีนะบริการที่นี่ก็ดีมากขอบคุณที่แนะนำประมาณนี้นะคะ ก็คือพระเอกอะให้มานั่นแหละ ซึ่งพระเอกตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านกาแฟนั่นเอง แล้วก็ได้บอกกับเจ้าของคาเฟ่ว่าเขาเนี่ยได้ลงไฟล์เพลงให้แล้ว ก็คือเอาเทปที่เจ้าของคาเฟ่เอาไปทิ้งถังขยะนะคะ เอามาลงไฟล์เพลงนั่นเองลงในคอมพิวเตอร์นะคะ แต่ว่าเจ้าของคาเฟ่ก็บอกว่าลงทำไมไม่ต้องลงหรอกเพราะว่าเขาอ่ะจะเลิกทำเพลงแล้วนะคะ แล้วก็บอกให้พระเอกอ่ะสอนทำกาแฟ ซึ่งพระเอกก็แบบไม่ได้อะไรมากนะคะ ก็บอกว่าจะเลิกทำเพลงทำไมประมาณนี้ แต่ว่าก็ สอนเจ้าของคาเฟ่ทำกาแฟนะคะ เพราะว่าเจ้าของคาเฟ่ทำกาแฟไม่ค่อยอร่อยประมาณนี้นะคะ เขาก็รู้ตัวแล้วก็แบบอยากให้พระเอกสอนทำ ซึ่งตัดไปที่คลินิกนะคะ คนไข้ที่คลินิกก็คือแบบเยอะมากๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ นางเอกกับเพื่อนเนี่ยก็แบบแปลกใจว่าทำไมคนเยอะจัง ขนาดที่เพื่อนเลยนะคะ ก็แบบถามนางเอกว่า เฮ้ยทำไมวันนี้ทำไมคนมันถึงเยอะ นางเอกนะคะ ก็แบบเหมือนเริ่มคิดได้นิดนึงว่ารู้แล้วว่าทำไมคนถึงเยอะนะคะ นางเอกเนี่ยก็แบบเดินผ่านคาเฟ่นะคะ ไปเจอเจ้าของคาเฟ่พอดี ซึ่งเจ้าของคาเฟ่ก็แบบไม่ค่อยอยากเจอนางเอกนะคะ เหมือนแบบไม่อยากสู้หน้าประมาณนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าได้ฟังเพลงในเทปของเจ้าของคาเฟ่แล้วก็คือแบบชอบเพลงหนึ่งมากในเทปนะคะ แล้วก็ได้ขอโทษเจ้าของคาเฟ่ไป แล้วเธอเนี่ยก็ เจ้าของคาเฟ่ก็แบบดีใจนะคะ แบบรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าชอบเพลงของเขาแล้วก็มีการขอโทษกันนะคะ นางเอกก็เลยได้ถามหาพระเอกนะคะ ทีนี้ นางเอกก็ได้ถามหาพระเอกนะคะ แล้วเจ้าของคาเฟ่นะคะ ก็ได้บอกทางเพื่อให้นางเอกไปหาพระเอกนะคะ ทีนี้นางเอกก็ได้เดินมาหาพระเอกนะคะ ซึ่งพระเอกนั่งอยู่ที่โขดหิน ซึ่งตรงนั้นก็ถือว่าเป็นวิวที่สวยงามมากๆของเรื่องนี้นะคะ นางเอกก็บอกนะคะว่าที่คนไข้อะคน ที่คนไข้ที่คลินิกอะเยอะมากต้องเป็นเพราะพระเอกแน่ๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ พระเอกเนี่ยก็แบบว่าไม่ได้ยินบอกให้นางเอกเนี่ยขึ้นมาที่โขดหินหาเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ยิน แล้วทีนี้นะคะนางเอกก็แบบจะขึ้นไปพระเอกนะคะก็เลยแบบมาช่วยโดยการแบบยื่นมือมานะคะ ให้นางเอกจับ แล้วทีเนี้ยช็อตนี้แหละค่ะช็อตที่แบบหวานซึ้งซีนโรแมนติกนะคะ ก็คือนางเอกไปสะดุดล้มแล้วพระเอกก็พยุงไว้นะคะ ทุกคนพอจะคิดภาพออกไหมซีนนี้นั่นแหละ แล้วทีนะคะ ภาพมันก็ตัดไปที่ตอนเด็กๆของพระเอกกับนางเอกเลย ก็คือภาพตัดไปที่อดีตพระเอกกำลังเดินเล่นกับคุณปู่ที่ชายหาดนะคะ ก็คือชายหาดที่พระเอกกับนางเอกเจอกันใน EP แรกนั่นแหละ นะคะ พระเอกเดินเล่นกับคุณปู่อยู่แล้วครอบครัวของนางเอกเนี่ยก็เดินเล่น3คนพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วพ่อของนางเอกก็ไปขอให้คุณปู่ถ่ายรูปครอบครัวให้หน่อยนะคะ คุณปู่ก็เลยถ่ายรูปครอบครัวให้ ซึ่งนางเอกไม่ยอมยิ้มพ่อกับแม่ก็บอกว่าให้ยิ้มหน่อย พอพระเอกเห็นนางเอกไม่ยอมยิ้ม อันนี้คือตอนเด็กนะทุกคน ไม่ยอมยิ้มนะคะ ก็เลยแบบทำท่าตลกตลกให้นางเอกยิ้มนะคะ นางเอกก็แบบยิ้มออกมาก็ได้รูปที่แบบน่ารักมากๆ ซึ่งก็คือรูปนี้เป็นรูปที่นางเอกอะเอาไปไหนก็เอาไปด้วยตลอด แล้วก็ชอบมองรูปนี้อยู่บ่อยๆนะคะ นี่แหละก็เป็นเรื่องของ EP นี้นะคะ หลังจากนั้นคุณปู่กับพระเอกก็แบบได้เดินไปเหมือน พระเอกก็แบบมองที่เขาถ่ายรูปกันเป็นครอบครัวนะคะ ก็คือมองอยู่นานมาก คุณปู่ก็เลยบอกว่างั้นเราไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูปกันนะคะ ซึ่งก็ไปถ่ายรูปที่ร้านถ่ายรูป พระเอกก็ยังเก็บรูปนั้นไว้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือทั้งพระเอกกับนางเอกเขาเคยเจอกันแล้วตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ นางเอกก็ยังเก็บรูปที่คุณปู่ถ่ายให้ไว้อยู่เลย พระเอกก็ถ่ายรูปกับคุณปู่ที่ร้านเนี่ยก็ยังเก็บไว้นะคะ ซึ่งที่หน้าร้านของร้านถ่ายรูปของที่กงจินเนี่ยก็มีรูปคุณปู่กับรูปพระเอกตอนเด็กเนี่ยติดไว้ที่หน้าข้างหน้าด้วยนะคะ เพื่อแบบเป็นการโชว์รูปในร้านประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะเรื่องราวของ EP 2 ซึ่งเราก็ได้ดูนะคะก็คือชอบมากหนึ่งคือชอบเนื้อเรื่องชอบวิวชอบบรรยากาศนะคะ มันมีความชนบท ซึ่งชนบทของเกาหลีอ่ะก็คือแบบดีมากๆนะคะ มันสวยงามมันแบบว่าเป็นซีรีส์ที่ฮีลใจอีกเรื่องหนึ่งแล้วเพลงประกอบซีรีส์ก็คือเพราะมากนะคะ แล้วเคมีพระเอกกับนางเอกก็คือดีมากๆนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบพระเอกมากนะคะ ก็เลยแบบมาตามดู ซึ่งดูนะคะก็เนื้อเรื่องมันก็ประทับใจนะคะเนี่ยยิ่งดูไปแค่2 EP นะคะ ก็รู้สึกประทับใจ ซึ่งซีรีส์เกาหลีไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องเขาแบบดีมากๆนะคะ ซึ่งเนี่ยเป็นแค่2 EP ก็ยังแบบ สนุกแล้วก็ชวนติดตามหน้ามีประเด็นอะไรขึ้นมาใหม่ๆตลอดนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ